สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายจาก YouTube ไปนานนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนนะ ติดภารกิจอ่านหนังสือสอบ แล้วก็สอบซัมเมอร์นะคะ แต่ตอนนี้สอบซัมเมอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้กลับมาทำคลิปแล้วทุกคนแบบอย่าลืมกันนะ แง่แง่แง่ <laughs> โอเค วันนี้มีนจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกนะคะ ไตรมาสแรกคุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องพบเจอกับอาการอะไรบ้าง วันนี้มีนจะมาพูดกันนะคะ โอเค เริ่มเลย <laughs> ในช่วงเดือนแรกนะคะเราจะยังไม่เห็นตัวอ่อนของเบบีเนาะ แต่จะมีถุงการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแล้วแหละค่ะ ในถุงการตั้งครรภ์เนี้ยเดี๋ยวจะพัฒนาเป็นแบบตัวอ่อน หัวใจแล้วก็อะไรต่างๆของเบบีอะเนาะ แต่อวัยวะของเบบีอะจะเริ่มสร้างแล้วก็พัฒนาในเดือนที่สองนะคะ เดือนที่สองเนี้ยอวัยวะของเบบีอะจะเริ่มสร้างแล้วแหละ เซลล์ประสาทแขนขาต่างๆ เอยหัวใจอะไรอย่างนี้เอยแล้วก็อวัยวะจะครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ก็ประมาณเดือนที่สาม จะบอกว่าในไตรมาสแรกเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ที่คุณแม่จะบำรุงครรภ์ให้ดีที่สุด เพราะเป็นช่วงที่อวัยวะของเบบีกำลังจะสร้างนั่นเอง คลิปที่แล้วมีนก็พูดไปแล้วนะคะ ว่าแบบพอมีนตั้งครรภ์แล้วมีนบำรุงตัวเองยังไงเนาะละเอียดทียิบแล้วแหละว่าแบบกินอะไรบ้าง วิตามินอะไรต่างๆ ที่แบบจำเป็นกับเบบีบ้างก็พูดไปในคลิปก่อนแล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกถึงอาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกนะคะ ว่าแบบมีอาการอะไรบ้างแบบแพ้ท้องสัปดาห์ไหน แล้วอาการแพ้ท้องของมีนนี่แบบมีนแพ้ท้องยังไงบ้างแพ้ท้องหนักมากไหมหรือว่าไม่แพ้ท้องเลย แต่บอกเลยว่าแบบน้อยมากค่ะ ใครที่ไม่แพ้ท้องเลยคุณโชคดีมากค่ะ ซึ่งไม่ใช่มีนแล้วหนึ่งนะคะมีนก็มีอาการแพ้ท้องอยู่ แต่ก็ไม่ได้แพ้ท้องหนักมากเท่าไหร่นะคะ ก็แอบโชคดีอยู่นิดๆที่ไม่ได้แพ้ท้องหนักมากนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นอ้วกแล้วก็แบบกินข้าวไม่ได้ค่ะ คือยังกินข้าวได้อยู่ แต่ว่าเหม็นอาหารนี่มีเหม็นค่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกที่ต้องพบเจอนะคะ มีอะไรบ้าง ซึ่งมีนก็จะพูดอาการที่แบบมีนเจอกับตัวเองโดยเฉพาะเนาะว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจเลยค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์คุณจะต้องพบเจออาการนี้อย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่อาการแรกนะคะ เอ่อ ก็จะรู้สึก เอ่อ ตึงๆ คัดๆ เต้านมเนาะ คุณแม่บางท่านจะที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองท้องก็จะยังแยกไม่ออก อาจจะคิดว่ามันคือการปวดคัดเต้านมก่อนประจำเดือนมา มันคืออาการคล้ายกันเลยค่ะ ปวดปวดคัดคัดตึงๆ เต้านม อาการนั้นเลย คือแบบถ้าไม่ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจว่าแบบท้องอย่างเงี้ย ก็จะแยกอาการไม่ออกเลย จะคิดว่าแบบประจำเดือนจะมาก็เลยแบบปวดคัดเต้านมนะคะ อันนี้เป็นอาการเบสิกที่คุณแม่ต้องเจอกันอย่างแน่นอนแบบปวดคัดตึงเต้านมเนาะ แล้วก็อาการที่สองก็คืออ่อนเพลียค่ะ คือคุณแม่ตั้งครรภ์อ่อนเพลียในช่วงไตรมาสแรกมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบมีการปรับเปลี่ยนของฮอร์โมนต่างๆนานาเนาะ แล้วก็แบบเลือดของแม่ก็ต้องแบ่งไปแบบสร้างอวัยวะของเบบีบ้างแล้วอะไรเงี้ย หรืออาจจะทำให้คุณแม่บางท่านที่แบบกินอาหารได้น้อย กินอาหารไม่ค่อยได้ ก็จะรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าสารอาหารจากที่เรากินปกติคนเดียวเนาะ ก็ต้องแบ่งให้ลูกด้วย ก็คือเหมือนแบบอาหารปกติเราได้รับคนเดียวเต็มๆ แต่ตอนนี้เราต้องแบ่งเป็นสองส่วน เพื่อที่ส่วนหนึ่งบำรุงร่างกายเราเอง กับอีกส่วนหนึ่งบำรุงเบบีนะคะ ใครที่ทานข้าวได้น้อยๆ หรือสารอาหารไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบอ่อนเพลียเพลียง่าย ง่วงนอนอะไรเงี้ย แต่ง่วงนอนนี่คือแบบเฮ้ยมีนเป็นอะไรที่ทรมานมาก คือนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินค่ะ ช่วงไตรมาสแรกนี่คือแบบ กินแล้วก็หลับกินแล้วก็หลับ ไม่รู้ว่ามันเพลียมาจากไหนทั้งที่ไม่ได้ทำงานอะไรเยอะเลยนะคะ คือรู้สึกว่าแบบแค่เดินไปกินข้าวแล้วก็เดินกลับมาบนบ้านเงี้ย รู้สึกเหนื่อยแล้ว เหนื่อยง่ายมาก แล้วก็ง่วงนอนแล้ว เหมือนใช้พลังงานไปเยอะมาก ซึ่งมีนก็คิดว่าพลังงานที่ใช้ไปอาจจะแบบนั่นแหละไปแบบเป็นกระบวนการในการสร้างอวัยวะของเบบีหรือเปล่า เลยทำให้คุณแม่เพลียง่าย อันนี้คิดเอาเองนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวไหม แต่ก็เป็นอาการทั่วไปของคนท้องค่ะ ที่แบบในช่วงท้องแรกๆอะเนาะ ไตรมาสแรกจะรู้สึกอ่อนเพลียง่าย ง่วงนอนมากเป็นปกตินะคะ โอเค อาการต่อไป เรื่องการได้ได้กลิ่นค่ะ จมูกอ่ะจะ sensitive ขึ้นเยอะมาก มันคืออาการเหม็นนั่นเหม็นนี่นั่นแหละแบบจมูก sensitive แต่ว่าไม่เหม็นสามีนะคะ <laughs> มีนไม่เหม็นสามีนะ แต่เหม็น everything ทุกอย่างยกเว้นเหม็นสามี เผลอๆมีอาการแบบติดสามีมากขึ้นเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ในช่วงไตรมาสแรกอะเนาะ เหม็นนี่เหม็นอะไรบ้างอะเหม็นก็คือเหม็นอาหาร อาหารที่มีกลิ่นแรงกลิ่นฉุนเหม็นมาก เหม็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซักผ้านี่คือไม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยค่ะ หรือใส่แต่ใส่แบบน้อยๆ หรือไม่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แต่หลังๆมาในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามนี่ดีขึ้นแล้ว ก็คือกลับมาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบปกติได้แล้วค่ะ แต่ไตรมาสแรกคือใช้ไม่ได้เลยเหม็นฉุน ทั้งๆที่แบบคนอื่นเขาหอมกันปกติ หรือแบบกลิ่นไม่ได้ฉุนเลยนะ ใส่นิดเดียวเองเนี่ย แต่คือมีนอะเหม็นฉุนไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นโลชั่นก็ไม่ค่อยถูกกลิ่นเท่าไหร่ กลิ่นสบู่ก็ได้เปลี่ยนยี่ห้อของสบู่ใช้เลยนะคะ มันเหม็น แล้วก็แป้งกลิ่นแป้งมันก็รู้สึก ฉุนอะแบบฉุนไปหมดเหม็นไปหมด แล้วพอเราเหม็นนั่นเหม็นนี่เหม็นเยอะๆ มันก็จะเกิดอาการแบบผะอืดผะอม อยากอ้วก เป็นอะไรที่ทรมานมากนะ ที่แบบอยากอ้วกแต่มันอ้วกไม่ออกอะสำหรับแม่ๆบางคนก็คืออ้วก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 เยอะจนหมดแรงเนาะแต่ของมีนมันไม่อ้วกทุกคนแต่มันแบบมันอยู่ตรงคออย่างเงี้ยมันแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวค่ะนั่นแหละจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกมันเป็นอะไรที่แอบทรมานเหมือนกันนะคือแบบมันใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติไม่ค่อยได้ทุกคนคือแบบมันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียรู้สึกผะอืดผะอมอยากอ้วกมันแบบทุกคนเข้าใจไหมว่ามันทรมานยังไง <laughs> มันทรมานจริงๆนะคะ ในการเป็นแม่คนคนหนึ่งเนี่ย แต่แบบเรายอม เรายอมค่ะ เพื่อลูกเพื่อเบบี อืม ก็ต้องบำรุงดูแลตัวเองดีๆนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกสำคัญเลยนะคะ แม่ๆต้องอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ไม่ดีอารมณ์บ่จอย อารมณ์แบบหงุดหงิดโมโหเบี่ยงวีนเครียดหรือคิดมากไม่ดีนะคะ ส่งผลกับลูกทั้งหมดค่ะ คืออันเนี้ยเคยได้ยินมานะเคยได้ยินแม่ๆหลายๆคนเนี่ยแหละพูดมาว่าถ้าแม่เราอารมณ์ไม่ดีเนาะหงุดหงิดโมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนเครียดคิดมากแล้วมันส่งผลกับลูกพอลูกคลอดออกมาลูกจะเลี้ยงยากร้องไห้งอแงโยเยแบบงือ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 ร้อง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 หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีฉุนเฉียวก็คือส่งผลให้ลูกล้วนๆเลยนะคะหลังคลอดลูกจะเลี้ยงยากถ้าแม่แบบอารมณ์ไม่ดีในช่วงตั้งครรภ์แต่ถ้าแม่คนไหนที่แบบอยากให้ลูกเลี้ยงง่ายๆต้องแบบทำใจเย็นๆมีความสุข happy ฟังเพลงอ่านหนังสือทำตัวเองให้อารมณ์ดีอยู่เสมอค่ะความอารมณ์ดีของเรามันก็จะส่งผลให้กับลูกเราอารมณ์ดีลูกเราอารมณ์ดี happy คลอดมาเขาก็จะได้เลี้ยงง่ายๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อของคนโบราณหรือเปล่านะแต่แม่มีนก็บอกแบบนี้มาเหมือนกัน <laughs> ผู้ใหญ่ส่วนมากจะบอกแบบนี้ว่าต้องอารมณ์ดีห้ามคิดมากห้ามเครียดมันจะส่งผลกับลูกในท้องแต่คุณหมอไม่ได้บอกนะว่าถ้าอารมณ์ดีแล้วลูกคลอดมาจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากอะไรเงี้ยคุณหมอไม่ได้บอกแต่คุณหมอบอกว่าแม่ต้องอารมณ์ดีลูกจะอารมณ์ดีด้วยแม่ห้ามเครียดห้ามคิดมากการเครียดการคิดมากส่งผลกับลูกส่งผลแย่กับลูกมากๆนะคะบวกกับมีเนาะเป็นซึมเศร้าอ่าซึมเศร้ามาก่อนตั้งครรภ์แล้วไม่ใช่ซึมเศร้าตอนท้องนะคือก่อนท้องอะมีนเป็นซึมเศร้าหนักมากก็รักษาด้วยการกินยาอยู่นะคะแต่ก็คือต้องหยุดหยุดกินยาชั่วคราวเพราะว่าตั้งครรภ์เนาะคือหลังๆมาอาการซึมเศร้ามีนไม่ค่อยรุนแรงเท่าเมื่อก่อนแล้วเพราะว่ากินยามาเป็นแบบหลายปีแล้วค่ะกินยามาประมาณสองปีแล้วเนาะรักษาซึมเศร้าเนี่ยสองปีละอาการมันก็ค่อยๆทุเลาลงแล้วอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็อนุญาตให้แบบหยุดทานยาไปก่อนชั่วคราวนะคะแล้วก็ใช้วิธีธรรมชาติบำบัดไปก่อนแล้วก็แบบสภาพแวดล้อมข้างๆรอบๆคนรอบๆตัวต้องดีให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีที่แบบแบบนี้ไปก่อนแล้วพอคลอดเบบีเสร็จปุ๊บก็ค่อยกลับไปรักษาใหม่แล้วก็ทานยาเหมือนเดิมนะคะอืมมินจะบอกเลยสำหรับคุณแม่ที่แบบเป็นซึมเศร้าเหมือนมีนเนาะซึมเศร้าแล้วก็มาตั้งครรภ์เงี้ยกำลังใจจากคนรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่เนี่ยก็สำคัญกับเราเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะปรึกษาจิตแพทย์ที่ดูแลเราแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะควบคู่กันไปนะคะอย่าหายไปจากคุณหมอจิตแพทย์เลยนะคือใดๆซึมเศร้าไม่ได้หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็คือกินยารักษามาอยู่ก่อนแล้วอยู่ดีๆจะมาหยุดกินยาเองไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะต้องพูดคุยปรึกษากับจิตแพทย์ของเราก่อนนะแม่ๆบางคนอาจจะแบบสภาพจิตใจไม่พร้อมในการที่จะมีลูกก็ให้แนะนำให้ไปแบบปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอที่ฝากครรภ์แล้วก็คุณหมอจิตแพทย์ก่อนนะคะสำหรับมีนก็คือ โอเค คุณหมอก็บอกว่าให้ใช้วิธีธรรมชาติบำบัดอะไรใดๆไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมสิ่งรอบข้างให้มันแบบน่าอยู่ไม่กระทบกระเทือนจิตใจเรามากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ดีนะ มีนก็คือไปอยู่บ้านแฟน สภาพแวดล้อมบ้านแฟนก็โอเคดี แม่แฟนรักเรา happy ถ้าคนรอบตัวเราแบบมีแต่คนดีๆ ให้กำลังใจดีๆกับเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ส่งผลให้สภาพจิตใจเราดีตามไปด้วย แล้วก็บวกกับเราต้องคิดถึงลูกเราเยอะๆ คือเรามี baby เรามีลูกแล้ว เราไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ เออ เรามี เรามีแบบสองชีวิตในในร่างเดียวอย่างเงี้ย เออ เรามี baby อยู่ด้วย ก็ต้องทำอะไรคิดเยอะๆ ทำจิตใจให้สงบนิ่งมีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์เหมือนมีนนะคะ ในตอนนี้ก็ขอให้การตั้งครรภ์ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ฝากรอติดตามคลิปหน้าด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงอาการของคนท้องไตรมาสสองนะคะสำหรับอาการของไตรมาสแรกมีนพูดไปหมดแล้วเนาะ นี่คืออาการแบบอาการคร่าวๆที่มีนพบเจอมากับตัวเอง เจอทุกอาการเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้แพ้ท้องหนักมากเท่าแม่คนอื่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรอเจอกันในอัปเดตอาการของไตรมาสสองกันเลยค่ะสำหรับอาการไตรมาสแรกจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มีนด้วยนะคะ แม่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ฝากติดตามกันไปนานๆเลยนะ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้าครับ